คลิปนี้ผมจะพูดถึงความเป็นที่สุด เจ็ด ข้อของรองเท้าวิ่ง super shoes ที่แพงที่สุด สาม รุ่นของปีนี้ จริงๆมันมีอีกรุ่นหนึ่งนะ แต่ผมไม่อยากพูดถึงมันว่ะ พูดแล้วมันก็เจ็บใจโมโหไม่หาย สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่channel กูรูบ้างไม่รู้บ้าง by Papziza กับผมแป๊บนะครับ คลิปนี้เกริ่นไปแล้วนะครับ ก็คือผมจะนำรองเท้าวิ่ง super shoes ที่ราคาดุที่สุดนะครับ แพงที่สุดของปีนี้ สาม รุ่นนะครับ นั่นก็คือ Hoka Cielo X วัน นะครับ New Balance SC Elite V สี่ แล้วก็ Puma Fast R Nitro Elite สอง สาม คู่นี้นะครับ ราคาอย่างนี้ ราคาป้ายนะ แปดพันเก้าร้อย เท่ากันนะครับ แปดพันเก้าร้อย บาท แล้วก็ Cielo ชนะเลิศไปที่ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ความเป็นที่สุดทั้ง เจ็ด ข้อมีอะไรบ้าง แล้วคู่ไหนคือที่สุดนะครับของในแต่ละหัวข้อ เชิญชมได้จากคลิปนี้เลยครับข้อแรกเอาเป็นความใส่สบายที่สุดแล้วกันนะครับ ใส่สบายที่สุดเนี่ยผมยกให้ New Balance SC Elite V สี่ นะครับ ไปสั้นๆเนอะภาพรวมทั้งหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัว upper โปร่งสบายนะครับ รวมไปถึงตัวโฟม PEBA รุ่นใหม่ เป็น FuelCell รุ่นใหม่นะครับ ที่ให้ความนุ่มสบาย เพราะนั้นถ้าพูดถึงความสบายในการสวมใส่อะครับ SC Elite V สี่ คือจะแบบเป็นมิตรนะครับต่อทุกคนโดยเฉพาะมือใหม่นะครับ วิ่งไม่เก่งวิ่งไม่เร็วเนี่ย ตัวนี้ผมยกให้เป็นความที่สุดนะครับของเรื่องการใส่สบายง่ายๆ เหมาะกับทุกคนทุกเพศทุกวัยได้หมดเลยนะครับ ถ้าเทียบเรื่องความสบายรองลงมาเนี่ยสองคู่นี้ใกล้เคียงกันนะ แต่ว่ามันจะแตกต่างกันไปนั่นเองนะครับ ก็แล้วแต่แต่ข้อแรกเรื่องความสบายผมยกให้ New Balance SC Elite Version สี่ สบายที่สุด Confirm ข้อต่อไปนะครับเป็นเรื่องความมั่นคง รองเท้าสามรุ่นนี้รุ่นไหนมั่นคงที่สุด จะคิดอีกนานไหม คือคิดว่ามันมันยากนิดนึงระหว่างสองคู่นี้นะ เรื่องความมั่นคงนะครับ ผมให้อยู่ในคะแนนที่เท่าๆกันนะครับ เท่าๆกันสองคู่นี้มั่นคงพอกัน แต่ว่าถ้าต้องเลือกความมั่นคงจริงๆ โดยเน้นไปที่คนที่มีอาการเท้าล้มเท้าแบนเนี่ย ผมมองว่า Fast R Nitro Elite สอง มั่นคงที่สุดครับในหัวข้อนี้นะครับ ไอตัวนี้ก็ถือว่ามั่นคงนะ แต่อย่างที่บอกว่ามันเป็นอาการกลิ้งอะไรเยอะเนี่ย มันเลยมีความโยกเยกงนเงนนะครับ ตัวนี้มั่นคงมากเช่นเดียวกันบอกเลยว่าสองคู่นี้เลือกคู่ไหนก็ไม่ผิดถ้าพูดถึงเรื่องความมั่นคงนะ แต่ถ้าฟันธงจริงๆว่าคู่ไหนที่รู้สึกว่าแน่นยืนได้เต็มเท้ามากกว่าเนี่ย ข้อนี้ผมยกให้ Puma Fast R Nitro Elite สอง ฟันธง ข้อที่สามนะครับ รองเท้ารุ่นไหนที่มีความนุ่มเด้งที่สุด เอานุ่มเด้งนะ นุ่มแล้วก็เด้งนะ ข้อนี้ผมยกให้ New Balance SC Elite V สี่ เข้าวินครับ เออ เข้าวินนี่คือหมายถึงว่าชนะนะ ไม่ใช่แบบ อุ๊ย อะไรอย่างนี้นะ นุ่มเด้ง ที่สุดจากโฟมจากอะไรก็ตามนะครับ SC Elite มาได้ดีจริงๆรอบนี้นะครับ ขณะที่ถ้าเทียบกับสองคู่เนี้ย จะต่างกันนิดหนึ่ง ตัวนี้จะออกแนวแบบ นุ่มแล้วก็เด้งเหมือนกัน แต่ว่ามันจะเป็นลักษณะแบบดีดๆไหลๆ มากกว่านะครับ แต่ตัวเนี้ยมันจะมีหัวข้อเขาอยู่นะ เออ เพราะฉะนั้นถ้าเราเอาแต่นุ่มแล้วก็เด้งด้วยนะ ข้อนี้ชนะ ลองลงมาก็เป็น Cielo แล้วกัน ถ้าเอานุ่มนะ ผมว่า Cielo นี่ก็นุ่มเด้งดีเหมือนกัน ชอบ ค่อยเทียบ อ๋อ ฟันธง นุ่มเด้งที่สุด ข้อที่สี่นะครับ เรามาพูดถึงความกลิ้งผลักนะครับ รองเท้ารุ่นไหนในสามรุ่นนี้กลิ้งผลักที่สุด ไม่ต้องคิดเยอะครับ ไม่ต้องคิดเยอะเลย Hoka Cielo X วัน กลิ้งผลัก ที่สุดอะ confirm ฟันธง ที่สุด ไม่รู้จะพูดอะไรต่อ ไอ้นี่ไม่ต้องพูดถึงนะ เออ นี่คือ โอ้โห confirm ข้อที่ห้านะครับ พื้นเอาโซของรุ่นไหนดีที่สุดนะครับ ดีที่สุดก็คือพูดรวมแล้วกันทั้งความยึดเกาะถนนความทนทานนะครับ อันนี้ก็ไม่ต้องคิดเยอะเหมือนกัน นี่ ผมฟันธงไปหลายคลิปแล้ว เอารีวิวมาหลายคลิปแล้วนะครับ บอกได้เลยว่า ปังปังปังเอาอยู่ทุกสภาพถนน ทุกพื้นนะครับ จะลื่นแค่ไหน บอกได้เลยว่า Puma Grip โดยเฉพาะในรุ่น Fast R Nitro Elite สอง นะครับ เอาอยู่แน่นอนนะครับ อันนี้ ที่สุดแน่นอนของเรื่องพื้นยางเอาโซนะ ถ้าเทียบแล้ว รองลงมาผมยกให้เป็น Hoka แล้วกันเนาะ Hoka ก็หนึบแล้วก็เกาะได้ดีนะครับ ขณะที่ SC Elite จะอุ้ยหลุดหลุดจะมีอาการแบบลื่นๆสลิปบ้างนะครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่งข้อห้าแล้วใช่ไหมข้อไหน คู่ไหน พื้นยางเอาโซดีที่สุด Fast R Nitro Elite สอง confirm ฟันธง ภาพ มาถึงข้อที่หกนะครับ รองเท้าคู่ไหนน้ำหนักดีแล้วก็ติดเท้ามากที่สุดนะครับ วิ่งติดเท้ามากที่สุด ข้อนี้ผมลังเลนิดนึงนะ ลังเลตรงไหน ลังเลระหว่างสองคู่นี้นะครับ น้ำหนักเนี่ยถ้าเบาที่สุดนะครับ ต้องยกให้ตัว SC Elite นะครับ อยู่ที่ประมาณ สองร้อยสามสิบสอง กรัม สองร้อยสามสิบ ต้นๆ ตัวนี้ประมาณ สองร้อยสี่สิบแปด นะครับ ไอ้ตัวนี้หนักสุด สองร้อยหกสิบ เลยประมาณนะครับ ไล่ ไล่อย่างนี้นะ ไล่จาก ไปอย่างนี้ เออ ล่างขึ้นบนนะเบาสุดลองลงมาแล้วก็ตัวนี้นะครับแต่ถ้าพูดถึงความติดนะครับความกระชับล็อกข้อเท้าแล้วก็วิ่งติดเท้าที่สุดนะครับผมมองว่า ลังเลสุดๆเลยอะเออแต่มันต้องมีคำว่ามันต้องมีที่สุดใช่ไหมมันต้องมี best ใช่ไหม the best ใช่ไหม อันนี้แล้วกัน เอส ซี Elite แล้วกัน รู้สึกว่าการล็อกการกระชับตัวข้อเท้าเนี่ยผมว่ามันทำได้ ใกล้เคียงอะเออแต่ถ้าเลือกแล้วกันเลือกเลือกนี้เพราะว่าน้ำหนักมันเบาสุดด้วยแล้วกันนะเออ เอส ซี Elite confirm เรื่องติดเท้าล็อกข้อเท้าได้ดีที่สุด แล้วก็มาถึงข้อสุดท้ายนะครับข้อสุดท้ายก็คือเรื่องความสวยงามนะครับความสวยงาม อ่ะให้ดูหนึ่งรอบช้าๆนี่ เอส ซี Elite เวอร์ชันสี่นะครับดีไซน์ใหม่สปอร์ตเฉียวล้ำนะ อ่าเป็นไง หนึ่งรอบละต่อไป Fast R Nitro Elite สอง ล้ำๆไปและสุดท้าย Hoka Cielo X วัน เชือกนี่มันก็แข็งไปหน่อยวะ อ่า โอเคข้อที่เจ็ดคู่ไหนสวยที่สุดใช่ไหมครับข้อนี้ผมไม่บอกข้อนี้ผมไม่บอก <laughs> เพราะว่าอะไรอ้าวทำไมกวนอย่างนี้เพราะว่ามันเป็นเรื่องความรู้สึกส่วนตัวนะครับเพราะฉะนั้นข้อที่เจ็ดเนี่ยผมอยากให้เพื่อนๆพี่ๆทุกท่าน ดูกันอีกทีนี่ นี่ นี่ คิดว่าคู่ไหนสวยที่สุดครับช่วยคอมเมนต์ให้ผมนิดนึงนะครับอยากฟังความเห็นจังเลยนะครับว่าทุกท่านชอบคนไหนถ้าถามคนไหน คู่ไหนนะครับถ้าถามผมเนี่ยผมมีในใจแหละแต่ว่าเดี๋ยวค่อยคอมเมนต์ตอบแล้วกันเอาเป็นว่าข้อที่เจ็ดผมให้เพื่อนๆช่วยเล่นกับผมแล้วกันนะครับว่าลองดูว่าแต่ละท่านชอบคู่ไหนมากกว่ากันนะคู่ไหนสวยที่สุดเม้นหน่อย แสดงความคิดเห็นกันหน่อยนะครับช่วยกันหน่อยนะเออชอบคู่ไหนก็ลองเม้นกันดูนะครับและนี่ก็คือความเป็นที่สุดเจ็ดข้อของรองเท้าวิ่งที่แพงที่สุดประจำปีนี้นะครับเออนี่สามคู่นี้อย่างที่บอกนะ ดึงดราม่าอีกแล้วมันมีอีกรุ่นหนึ่งแพงเหมือนกัน เก้าพันสี่ร้อย บาทนะครับแล้วก็มีขายในเว็บไซต์อะไรเงี้ยแล้วก็ตามเพจก็มีอ่ะแต่ว่าแบบตามเพจก็บวกราคาไป สามสี่ พัน หมื่นสองหมื่นสามจริงๆมันก็แพงที่สุดนะแต่แบบไม่อยากพูดถึงมันนะรู้สึกว่าแบบ ไม่เอา เออ ดึงกลับมาก่อนดึงกลับมาก่อนอ่ะเอาเป็นว่าสามคู่นี้แล้วกันนะครับที่ผมเอามาเล่าให้ฟังสั้นๆคลิปนี้จะว่าสั้นก็สิบนาทีได้แล้วมั้ยเนี่ยโอเคได้ครับสำหรับคลิปนี้ก็หากถูกใจฝากกด subscribe ด้วยนะครับอยากชมคอนเทนต์แบบนี้หรือว่าแบบไหนก็ลองคอมเมนต์มาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันนะครับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะเออ จะเก็บทุกคู่ไว้ก็คงไม่ไหวนะ ไม่รู้ว่าหวยจะออกที่คู่ไหน เดี๋ยวเพื่อนๆก็คงเห็นในเพจขายของต่างๆของผมนะ ไปละ และนี่คือเจ็ดที่สุดของรองเท้าวิ่งสามรุ่นที่แพงที่สุดของปีนี้ ขอบคุณครับที่ชม เอ้ยอย่าลืมนะ คู่ไหนสวยที่สุดเม้นด้วยล่ะ บ๊ายบาย ไปละ สวัสดีครับ